สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงนะคะ ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ Pick A Card ในหัวข้อที่ว่าใครกำลังแอบชอบคุณอยู่ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สามค่ะ เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่ามีพลังดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ อ่าน่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่กองแรกกัน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกคือกองนี้นะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ส่วนใครอยากให้ตรงทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งก็จะจัดโปรนะคะสองคำถามแถมหนึ่งคำถามนะคะเจ็ดสิบเก้า เอ่อ เจ็ดสิบแปดบาทสามข้อเนาะแล้วก็คอไลน์สิบนาทีหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหรือใครนะคะสนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะคะสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีเนาะ หรือใครสนใจร่วมบุญนะคะสมทบทุนทำโรงทานนะคะวันที่สามสิบนี้นะคะก็ทักไปทางไลน์ได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกได้ Chariot ค่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ Lover เป็นคนที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่าหรือคุณที่คุณคุณเออคนที่คุณเคยชอบนะคะ เก้าดาบคนที่คุณทำทำให้คุณเครียดนี่แหละ หนึ่งนะคะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเป็นคนที่เขามีความแตกต่างกับคุณมากๆอาจจะเป็นคนที่เคยจีบคุณแล้วคุณปฏิเสธเขาหรืออาจจะเป็นคนที่เขาเคยปฏิเสธคุณ หรือเป็นคนในใจคุณเนี่ยแหละหรือเป็นคนที่คุณก็แอบชอบเขาอยู่เหมือนกันเพราะมันมีความปวดหัวอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย มีความคิดมากมีความกังวลใจมีอาจจะมีเรื่องของการมีทางเลือกมีตัวเลือกหรือมันจะต้องมีความสัมพันธ์แบบ เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคุยเคยคุยกันแล้วนะคะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วด้วยบางบางบางกรณีนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นรักออนไลน์นะคะ รักออนไลน์รักทางไกลนะคะ ได้หมดเลย คนคนนี้อาจจะเป็นชาวกรกฎนะคะชาวราศีเมถุนหรือธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะวันศุกร์วันอาทิตย์วันอังคารวันเสาร์นะคะ เนี่ยราศีเมถุนเด่นมากเลยนะ แล้วก็มีราศีพิจิกนะคะแล้วก็ราศีกุมนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครอยากให้เรื่องราวตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สองเลยค่ะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะใครกำลังแอบชอบคุณอยู่นะคะคลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูว่าเป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะตอนนี้มีโปรนะคะสองคำถามแถมหนึ่งคำถามเจ็ดสิบแปดบาทนะ ก็ทักมาได้นะคะไพ่ใบแรกนะคะ The World นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ Judgment ค่ะ Temperance ค่ะ น่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันอยู่แล้ว หรือคนที่เคยคุยกัน หรืออาจจะมองมองกันในโลกออนไลน์ แล้วยังไม่ได้คุยยังไม่ได้จีบนะคะ อันนี้จะแบ่งเป็นสองกรณี แต่เป็นคนน่าจะเป็นคนไกลนะคะ อาจจะ มีสองแบบเลยทั้งเจอกันแล้วแล้วก็ไม่ได้เออยังไม่ได้เจอกัน บางคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ ดูดูกันอยู่ คุยคุยกันอยู่ แต่ยังไม่ได้พัฒนา บางคนทะเลาะกันงอนกันโกรธกันนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆด้วยนะคะ ที่เคยคุยกันแล้วหายไปช่วงหนึ่ง เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรือเป็นรักออนไลน์ รักทางไกลค่อนข้างที่จะสูงเช่นกัน ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความแตกต่างกันนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมีความแตกต่างกัน เคยทะเลาะกันไปบ้างนะคะ เคยต้องมานั่งปรับความเข้าใจกันสูงมากๆเลย เรารู้สึกว่าคุณรู้จักคนคนนี้ดี เผลอๆคุณอาจจะให้ความสนใจคนคนนี้ด้วยนะคะ เอ่ออาจจะเป็นคนที่ราศีธนูนะคะ เกิดวันศุกร์นะคะ วันอังคารวันเสาร์วันพุธนะคะ ได้ด้วยเช่นกัน ราศีที่โดดเด่นก็มีราศีกรกฎนะคะ ราศีตุลนะคะ แล้วก็มีราศีเมษเพิ่มออกมา ประมาณนี้ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ หรือใครจะสมัครสมาชิกนะคะ กดสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะ ใครสนใจร่วมบุญลงทานนะคะ ก็ทักมาสอบถามทางไลน์เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สามค่ะ มาต่อกันที่กองที่สามนะคะ ใครกำลังแอบชอบคุณอยู่ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ อยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะมีแบบคอสิบนาทีหนึ่งร้อยสามสิบบาท แบบแชทนะคะสองคำถามฟรีหนึ่งคำถามเจ็ดสิบแปดบาทนะคะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ ก็สมัครได้เลยนะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะ เรามาดูการใครกำลังแอบชอบคุณอยู่ไพ่ใบแรกนะคะหนึ่งไม้เท้า มีโอกาสจะเป็นคนใหม่ๆได้นะ แปดเหรียญคนที่บ้างานมากๆนะคะคิงไม้เท้า เราเห็นเป็นพลังงานสองพลังงาน คนนึงอาจจะเป็นคนใหม่ๆ คนนึงอาจจะเป็นคนที่เคยสานความสัมพันธ์มายาวนานมาก แล้วความสัมพันธ์ไม่ไปไหน ไม่พัฒนาไม่เป็นไหนรอคอยนะคะ ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน เราเห็นเป็นพลังงานสองพลังงาน คนใหม่ๆเนี่ยอาจจะเข้ามาจากการทำงาน เจอกันจากการทำงานนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์หรือจะมีอะไรเร็วๆนี้ที่จะได้เจอกัน ส่วนส่วนอีกคนนึงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ คุณน่ะชอบเขาหรือเขาชอบคุณ แล้วคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วรอการพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะห่างกัน หรือก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้ มีความลึกซึ้งหรือไม่ได้มีสถานะที่มันชัดเจนนะคะ ซึ่งคุณเองก็รอคอยอยู่ เรามองว่าเดี๋ยวมันจะมีการทำอะไรที่ชัดเจนขึ้น และทีนี้คุณจะต้องเลือกระหว่างสองพลังงานละ พลังงานที่มาเร็วรวดเร็วกับพลังงานที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะคุณจะต้องตัดสินใจเองในอนาคตเนาะ เออเราเห็นวันศุกร์วันอังคารนะคะวันพุธวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ราศีเราเห็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะราศีสิงห์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมีนค่ะ ประมาณนี้ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักซองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะหรือใครอยากร่วมสมทบทุนนะคะลงทานนะคะวันที่สามสิบนี้ก็ทักมาสอบถามร่วมสมทบทุนได้ทางไลน์นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย